สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว พามาทานข้าวซอยน่องไก่ชิ้นโตๆนะคะ ข้าวซอยน่องไก่ชิ้นโตๆน่าทานไหมคะ ทานด้วยกันนะคะ อยู่ที่ ตลาดทองคำ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตลาดทองคำจังหวัดเชียงใหม่ อร่อยอร่อยนะคะ มีหมี่กรอบด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะนะคะ น้ำกะทิเข้มข้นนะคะ หอมหอมนัวนัวนะคะ ข้าวซอยไก่นะคะ ข้าวซอยไก่ นะคะ ร้าน ขนมจีนสันปะข่อยนะคะ ข้าวซอยไก่ร้านขนมจีนสันปะข่อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นะคะ พูดแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ หิวหิวนะคะ อยากกินข้าวซอยไก่ ไม่แพงนะคะ สี่สิบบาทเองนะคะ แค่น่องไก่ก็ หลายตังค์แล้วนะคะ นะคะ ใส่พริกนะคะ แซ่บๆนะคะ แซ่บเสด็จนะคะ อร่อยเหาะง่ายๆ สไตล์ป้าแบมอร่อยเหาะนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ แซ่บเวอร์นะคะ มาชวนพี่น้องทุกบ้านมาแวะเชียงใหม่ มาที่ตลาดทองคำนะคะ แวะมาทานข้าวซอยไก่นะคะ ข้าวซอยไก่อร่อยอร่อยนะคะ ชิ้นโตๆนะคะ อร่อยเต็มคำนะคะ อร่อยทุกหยดนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ พี่น้องทุกบ้านนะคะ มาทานข้าวซอยไก่กับป้าแบมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานด้วยกันค่ะ นะ มีหอมแดงด้วยนะคะ มีหอมแดง มีมะนาว บีบมะนาวใส่ หอมแดงใส่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ นะคะ อร่อยอร่อยหอมหอมนะคะ ที่นี่ก็จะมีขนมจีนนะคะ แกงเผ็ดไก่ แกงเขียวหวาน แกงหมู แกงเผ็ดหมูนะคะ ไข่ต้มนะคะ โอ้ย อร่อยมากเลยนะคะ มาทานข้าวซอยไก่กับป้าแบมนะคะ มาแล้วถูกใจนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ มาทานข้าวซอยไก่นะคะ ชิ้นโตๆนะคะ สี่สิบบาทเองนะคะ ที่อื่นหาทานไม่ได้แล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ สี่สิบบาท ที่อื่นนี้ ห้าสิบหกสิบบาทนะคะ เจ้านี้เจ้าดังในเชียงใหม่นะคะ อร่อยทุกหยดนะคะ นะคะ แซ่บเสด็จนะคะ อร่อยเหาะอร่อย เผ็ดแซ่บเวอร์นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ข้าวซอยไก่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ จะได้กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ